สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนต่อในหัวข้อถัดมาก็คือ สูตรแก๊สและความสัมพันธ์ของความเข้มข้นแล้วก็ความหนาแน่นของแก๊สนั่นเอง ซึ่งทั้งสองอันนี้มันก็พิสูจน์มาจากสูตรเดียวกันก็คือ PV เท่ากับ nRT นั่นแหละนะ ซึ่งสูตรแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็จะเกี่ยวกับความหนาแน่นแล้วก็มวลโมเลกุลนะ ความหนาแน่นกับมวลโมเลกุลมันสัมพันธ์กันยังไงอ่ะดูจากสูตร PV เท่ากับ nRT เรารู้ว่า PV เฮ้ย N คือโมล เมื่อ N คือโมล โมลมาจากอะไรได้บ้าง กรัมหารด้วยมวลโมเลกุลใช่ไหมเมื่อเรารู้ว่าโมลมาจากกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลเราก็ใส่เลยแทนค่า PV เท่ากับกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลคูณ RT เฮ้ย กรัมหาร V ได้อะไรนะ ได้ D ไง density ความหนาแน่นนั่นเอง ซึ่ง density ในที่นี้จะมีหน่วยเป็นกรัมต่อลิตรลูก เนื่องจากว่า V ในสูตรเนี่ยต้องเป็นลิตรนั่นแหละนะ ต่อมา เมื่อเราย้ายข้างเสร็จสรรพเราก็จะได้ P นะลูก P คูณด้วย P คูณด้วยมวลโมเลกุล เท่ากับอันนี้คือกรัมหาร V ได้เป็น D ลูก D คูณด้วย RT นะ แสดงว่าถ้าเราได้จากสูตรนะ ปกติแล้วนะ ถ้าเขาให้ความดันเท่ากัน R เท่าอยู่แล้ว T เท่าเนี่ย เราจะรู้ได้ว่า มวลโมเลกุลจะแปรผันตรงกับ ความหนาแน่น เช่น ลองฟังคร่าวๆนะ ถ้ากำหนดให้อุณหภูมิและความดันเดียวกัน แก๊ส อะไรจะมีความหนาแน่นมากสุด 1 ไนโตรเจน 2 ไฮโดรเจน 3 ฮีเลียม อ่ะ แก๊สอะไรจะมีความหนาแน่นมากที่สุดก็ต้องไนโตรเจนใช่ไหมลูก เนื่องจากว่ามวลโมเลกุลเยอะสุดจึงทำให้ D เยอะสุดด้วยเช่นกันนะ โอเคไหม พอเข้าใจแล้วใช่ไหม ต่อมาลูก PV เท่ากับ nRT เมื่อเรารู้แล้วว่า PV เท่ากับ nRT ในการหาความเข้มข้นใช่ป่ะ N หาร V เฮ้ย เรียนมาแล้วตอนม.4 เทอม2 เรียนเรื่องความเข้มข้นมาแล้วปริมาณสาร2ใช่ไหม N หาร V มันคือโมลหารลิตร โมลหารลิตรหน่วยเป็นโมลาร์นั่นเอง แสดงว่า P เราจะเท่ากับ N หาร V ได้ CRT ลูก C คือ concentration ลูก concentration ในหน่วยของโมล per dm นะ concentration ในหน่วยของโมล per dm แสดงว่าเราจะได้ C เอ้ย P เท่ากับ CRT นะ หรือ พายเท่ากับ CRT ในกรณีที่เป็นความดันออสโมติก อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะ ต่อมาสูตรการคำนวณแก๊สทั่วไปมาละ สูตรการคำนวณแก๊สทั่วไปมัน proof มาจาก สมบัติการคงที่ของสูตรของตัวแปรในสูตร เช่นก็ PV เท่ากับ nRT แหละ ถ้าสมมุติว่า เฮ้ย อันนี้เท่าเท่า แสดงว่า PV ส่วน N เท่ากับ PV ส่วน N อย่างเงี้ย เป็นต้น เฮ้ยอาจจะงงนะ เดี๋ยวลองอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อน ซึ่งกฎ ใหญ่ๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 กฎ ก็คือกฎของบอย ชาลส์ เกย์ แล้วก็อโวกาโด เคยสอนไปแล้วในคลิปที่แล้วว่าวิธีการจำมีอะไรบ้างเนาะ เมื่อลูกคนแรกคือกฎของบอย บอย PV 1 P1 V1 เท่ากับ P2 V2 เนี่ยมาจากอะไร บอยอะไรเท่านะ เด็กผู้ชายต้องรักษาอุณหภูมิให้คงที่ เมื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่แสดงว่า PV เท่ากับ nRT เอ้ย T เท่าอย่างเดียวไหม N ก็เท่าด้วย ถ้า N เท่าแสดงว่า nRT ทั้งก้อนก็จะเท่าเลยนะลูก เมื่อทั้งก้อนนี้เท่ากันแสดงว่าสมการไหนก็แล้วแต่มีก้อนนี้เท่ากันแสดงว่า e พจน์นี้ก็ต้องเท่ากันจริงไหมดังนั้นแล้ว P1 V1 ลูก P1 V1 กับ P2 V2 จะเท่ากับ nRT นะ มันเท่ากัน ถ้าอันนี้เท่ากัน อันนี้ก็เท่ากัน แสดงว่า P1 V1 ก็จะเท่ากับ P2 V2 ด้วยกัน เออ เท่าเหมือนกันนะลูก <laughs> ลิ้นพัน อ่ะ โอเคไหมกฎของบอย P1 V1 เท่ากับ P2 V2 หรือวิธีการตัดง่ายๆหรือวิธีการตัดง่ายๆ เช็คง่ายๆนะ เช่น สูตรของแก๊สคือ PV เท่ากับ nRT เฮ้ย โมลเท่าว่ะ ค่าคงที่เท่าอยู่แล้ว เฮ้ย อุณหภูมิก็เท่า เฮ้ย เหลือ PV แสดงว่า P1 V1 เท่ากับ P2 V2 นั่นเอง โอเคไหมอันนี้คือกฎของบอย ต่อมากฎของชาลส์ชายชราต้องรักษาความดันให้คงที่ ความดันให้คงที่แล้วโมลก็ต้องคงที่ด้วยดังนั้น V ส่วน T เท่ากับ V ส่วน T เฮ้ย มายังไงวะ อ่ะ ดู PV เท่ากับ nRT ดังนั้นแล้วอะไรเท่าบ้าง โมล โมลเท่า ความดันเท่า R เท่าอยู่แล้ว แสดงว่า V ส่วน T จะเท่ากับ V ส่วน T นั่นเอง โอเคไหมนะลูก ต่อมากฎของเกย์ลูแซกเกย์คนเป็นเกย์ต้องรักษาปริมาตรให้คงที่หรือ นั่นแหละปริมาตรนะหุ่นจะพูดว่าหุ่นจะพูดปริมาตรก็คือคนเป็นเกย์เนี่ยต้องรักษาหุ่นหรือปริมาตรให้คงที่แสดงว่า ปริมาตรแล้วก็โมลต้องคงที่เนาะ PV เท่ากับ nRT ปริมาตรคงที่ปั๊บปั๊บโมลก็คงที่ R คงที่อยู่แล้ว แสดงว่า P ส่วน T จะเท่ากับ P ส่วน T นะ จริงๆ ไม่ต้องจำว่ากฎของใครก็ได้ลูกสูตรคำนวณหนูแค่เขียนสูตรแล้วก็ตัดตัดเอาเวลาอะไรมันคงที่หนูก็ตัดเอาแล้วก็ย้ายข้ามตัวแปรจับให้มันอยู่ข้างเดียวกันนะอ่ะต่อมากฎของอะโวกาโดอะโวกาโดบอกว่าอะไรนะ V แปรผันตรงกับ N แสดงว่า V หาร N ไหมใช่ไหม V หาร N ไหมV หาร N ดังนั้นแล้วเนี่ย V 1หาร N 1จะเท่ากับ V 2หาร N 2เฮ้ยทำไม V แปรผันตรงกับ N แล้วเอามาใช้ได้เลย เนื่องจากว่า PV เท่ากับ N R T ใช่ไหม แสดงว่า P T R เป็นค่าคงที่ โอเคป่ะ P T R ค่าคงที่ จริงๆ อยากจะมีวิธีจำให้ แต่ขอนึกก่อนนะแต่ขอนึกก่อน <laughs> โอเคนะแล้วก็ไม่ได้มีแค่นั้นไม่ได้มีแค่นั้นลูก ถ้าสมมติว่าโจทย์ประยุกต์ขึ้นไปอีก มันจะไม่ได้มีแค่ 4 สูตร มันจะมี 6 สูตร มันจะมี 6 มาจากไหนอีก 2 ล่ะ มันก็มาจากการพิสูจน์นั่นแหละว่า เฮ้ย ถ้า R คงที่ แสดงว่าอีตัวอื่นไม่คงที่เลย เช่น PV เท่ากับ nRT R คงที่อย่างเดียวแสดงว่า EPV ส่วน RT เอ้ย PV ส่วน NT เนี่ยมันก็จะต้องไม่เท่า ถูกไหมมันจะต้องไม่เท่า แต่ R เท่า ดังนั้นก็เลยจับเป็นสมการได้ไงลูก โอเคไหมเออ เฮ้ย ถ้า NR เท่า แสดงว่า PV เท่ากับ NRT อะไรเท่านะ NR เท่า แสดงว่า PV ส่วน T ก็ต้องเท่ากัน เออ โทษ ต้องเท่ากัน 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 อันนี้บอกว่าไม่เท่ากันใช่ไหม ผิด ขอโทษ ต้องบอกว่าเท่ากัน อ่ะ ทวนให้อีกรอบแล้วกัน บอย บอย ผู้ชาย เด็กผู้ชายต้องรักษาอุณหภูมิให้คงที่ แสดงว่า P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ชายชราต้องรักษาความดันให้คงที่ ความดันลูก ความดัน P P แล้วก็ N แสดงว่า PV เท่ากับ NRT ความดันแล้วก็โมลใช่ไหม V ส่วน T ลูกเพราะ R คงที่นะ ต่อมาเกย์คนเป็นเกย์ต้องรักษาหุ่นหรือปริมาตรได้คงที่ แสดงว่า V กับ N ต้องคงที่ PV เท่ากับ NRT ลูก N V ตัดจะได้ P ส่วน T เท่ากันนะ V ส่วน N มาเท่ากันก็แสดงว่า V ขอโทษค่ะ เรารู้ว่าอะโวกาโดเนี่ยสูตรมันคือ V แปรผันตรงกับ N แสดงว่า V ส่วน N เนี่ยมันจะเท่ากันถูกไหมต่อมา NR เท่ากันกับ R เท่ากัน เฮ้ย ถ้าอันนี้เท่ากัน PV เท่ากับ NRT ถ้า NR เท่ากัน PV มันก็ต้องเท่ากันจริง เอ้ย PV ส่วน T ก็ต้องเท่ากันจริงไหมต่อมาลูกดังนั้น เมื่อ R เท่ากัน เมื่อ R เท่า แสดงว่าอีก้อนเนี้ยจากสูตร PV เท่ากับ NRT แสดงว่า R เท่า แสดงว่า PV ส่วน NT ก็ต้องเท่ากันด้วย โอเคไหมโอเค เก็ตนะ เก็ตนะ ผ่านนะ ลองทำโจทย์สักข้อดูไหมลองทำโจทย์ดูปะมามามาอ่ะ เนื่องจากว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย จึงต้อง <laughs> อัดคลิปใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> อ่ะ มา เราจะมาลองทำโจทย์กันถูกไหมสักข้อหนึ่งเนาะสองข้อละกัน ให้สองข้อเลย love love ขอดูข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งถ้าปริมาตรแก๊สที่ 4 ลิตร บรรจุภายใต้ความดัน 1140 มิลลิเมตรประหลอด อุณหภูมิ 273 องศาเซลเซียส ปริมาตรแก๊สที่ STP นี้เท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวนะขอดูก่อน V คือ 4 ลิตร เฮ้ย ความดันคือ P P คือ 1140 มิลลิเมตรประหลอด แต่ในสูตรเราต้องใช้ ATM ถูกไหม เราต้องหาอะไรโอ๊ย1140 เราต้องหาอะไร 760 ลูก ซึ่งอุณหภูมิ 273 องศาเซลเซียสเราเปลี่ยนเป็นเคลวิน มันก็จะได้เป็น 546 หรือ 2คูณ273 ใช่ไหมลูก ถูกไหม เพราะว่ามันคือ2บวก2เอ้ย เพราะว่ามันคือ 273บวก273มันลูก ถูกปะเออ หน่วยเคลวิน นะ เท่ากับปริมาตรแก๊สที่ STP คือเท่าไหร่ เฮ้ย PV เท่ากับ เอ้ย เดี๋ยวนะ ขอเขียนก่อน PV เท่ากับ nRT เขาไม่ได้บอกว่าโมลเท่าอ่ะ แสดงว่าถ้าเขาไม่ได้บอกว่าโมลเท่าให้เราคิดเลยเท่าแน่ๆนะ P ไม่เท่าแน่ๆล่ะ V ก็ไม่น่าเท่า แล้วก็ R เอ้ย R มันที่คงที่อยู่แล้วนี่หว่า แสดงว่าเราจะได้สูตรคือ PV ส่วน T เท่ากับ PV ส่วน T คนละสถานการณ์นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย P อันแรกลูก P อันแรกคือ 1140 หาร 760 ลูก V ต่อมา V ต่อมาคือ 4 ลิตรใช่ไหม V คือ 4 หาร T T คือ2คูณ273 เนาะ ต่อมา P เฮ้ย AT เอ้ย STP แล้วเราจะรู้ได้ไงวะ STP คือ 1 ATM 273 เคลวินใช่ไหมลูก ก็คือ 0 องศาเซลเซียสหรือ 273 องศาเคลวินนะ เมื่อ1 ATM V ไม่รู้ V ต้องการหาแล้วก็ T คือ 273 ตัดลูก 2 2 หารเหลือ 2 เฮ้ย อันเนี้ยมันเกินครึ่งไหม มันเกินครึ่งไหม มันไม่เกิน แต่มันเกิน 1 แสดงว่ามันประมาณเท่าไหร่ 1 นิดนิด 1.1 ได้ไหม ประมาณ 1.1 1.5 1.1 น้อยไป ประมาณ 1.5 เฮ้ย 1.5 คูณ 2 ได้ 3 มี choice ไหม อุ้ยมีพอดีเลย ตอบข้อ 3 ลูก เฮ้ย เดี๋ยวนะ ถ้าเป็น 1.1 อ่ะ มันก็ได้ 2.2 ซึ่งไม่มีใน choice ซึ่งมันก็มากกว่า 1.5 ดังนั้นก็ประมาณเอาได้เนาะว่าควรจะเป็น 3 นั่นเอง ต่อมาข้อ 2 ลูก ถ้าต้องการให้ปริมาตรของก๊าซสมบูรณ์ที่ STP เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า โดยการลดความดัน 100 ต้องกระทำที่อุณหภูมิอะไร สถานการณ์แรกคือที่ STP เขาเพิ่มโดยลดความดัน แสดงว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์เดียวกันนะ ต้องกระทำที่อุณหภูมิอะไร แสดงว่าปริมาตรแรกคือ V 0 P แรกคือ P 0โอเคไหม ดังนั้นลูก P V ส่วน T เท่ากับ PV ส่วน T เฮ้ย รู้ได้ไงว่า PV ส่วน T ก็เนื่องจากว่าเขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้ข้อมูลปริมาตรมา เขาให้ปริมาตรมา เขาให้ความดันมา เขาให้อุณหภูมิมา ซึ่งมันไม่เท่ากันเลยในแต่ละสถานการณ์ ดังนั้น จึงให้ 3 ตัวเนี้ยไม่คงที่นะคะ อ่ะ ก็ย้ายเป็น 1 ATM ใช่ไหมลูก เนื่องจากว่าที่ STP เนาะ V คือ V 0 ลูกหารด้วย 273 ใช่ป่ะ เพิ่มปริมาตรด้วยการลด แสดงว่า V 0 2 V 0 จะเท่ากับ เดี๋ยวนะ ลดลง 25 แสดงว่าเหลือ 75 ดังนั้นก็เป็น3ส่วน4เนาะ หารด้วยอุณหภูมิ อุณหภูมิคือ T เราไม่รู้ เราต้องการหา ตบตบลูก V ตัด V T ย้ายข้างขึ้นไป 273 ย้ายไปคูณ 273 คูณ 3ส่วน4 คูณด้วย 2 ค่ะ เอ๊ะ ลงตัวไหมเอ่ย 3 3 2 2 เฮ้ย มันต้องมากกว่า 273 ข้อไหนมากกว่า 273 บ้าง ข้อ 4 ลูก <laughs> ข้อ 4 นะ โอเค โอเคไหมข้อไหนมากกว่า273 ก็ตอบ 4 เอง โอเค จบนะ จบนะลูก โอเคนะ ต่อมา เฮ้ย เราจะผ่านไปรวดเร็วมาก ต่อมา การแพร่ของแก๊ส เฮ้ย กฎการแพร่ การแพร่ของแก๊ส แก๊สเนี่ยมันจะแพร่ แพร่ในกรณีอะไรบ้าง มันจะผ่านรูเข็มลูก แก๊สเนี่ยที่เราจะเรียนเนี่ยมันจะต้องแพร่ผ่านรูเข็มหรือหลอดหรือหลอดไฟหลอดอะไรก็ได้นะ มันจะต้องแพร่ผ่านแล้วเรียกว่า diffusion นะ เรียกว่า gas diffusion มันคือการที่แก๊สเนี่ยแพร่ผ่านในวัตถุวัตถุหนึ่งที่เป็นเส้นตรงนะ ซึ่งแก๊สเนี่ยถามว่ามันวิ่งตรงๆไหมฮึมันไม่ได้วิ่งตรงๆ มันวิ่งแบบ เฮ้ย แกฉันขอชนทีพอฉันชนเสร็จปุ๊บ เฮ้ย โมเมนตัม เราเรียนโมเมนตัมมาแล้ว ถูกไหมลูก เราเรียนโมเมนตัมมาแล้ว ถ้ามันชนแนวเฉียงๆ มันจะพุ่งไปแนวเฉียงๆไหมลูก มันพุ่งออกไปได้ มันพุ่งออกจากภาชนะไม่ได้ถูกไหม แสดงว่าแรงที่จะกระทำมันต้องพุ่งมาทางนี้ ถูกไหม แสดงว่าอีตัวแก๊สเนี่ยมันก็ต้องวิ่งมาทางนี้ด้วย โอเคปะพอมันชนทางนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมาทางนี้ พอมันชนมันก็เด้ง โอ้โหสภาพก็คือเหนื่อยมาก แก๊สไม่ได้วิ่งตรงๆลูก แก๊สจะวิ่งเฉียงๆเฉียงๆงี้ แต่ไม่ตรงนะลูก แต่ไม่ตรงนะ แต่ไม่ตั้งฉาก 90 องศานี่ไม่ใช่นะลูกนะ ไม่ตรงนะ โอเค สูตรแก๊สมีอะไรบ้าง rate 1ส่วน rate 2เท่ากับมวลโมเลกุล 2 ส่วนด้วยมวลโมเลกุล 1 ทั้งหมด absolute เท่ากับ T 2หารด้วย T 1คูณด้วย S 1หารด้วย S 2เฮ้ย อันเนี้ยมันจะแปรผันตรงกันนะ อันเนี้ยมันจะเหมือนกัน 1 หาร 2 1 หาร 2 แต่อันเนี้ย2หาร 1 มันจะตรงข้ามกันนะ เฮ้ย ไม่เข้าใจว่ะ rate คืออะไรวะ rate คือหน่วยอะไรก็ได้ลูกหารด้วยเวลา เช่น rate อัตราการเกิดของความหนาแน่น เช่น ในเวลา 10 วินาทีเกิดความหนาแน่นที่ 1 ATM rate คืออะไร rate ก็คือ 1 ATM หารด้วย 10 วินั่นเอง โอเคไหมอันนี้คือ rate rate อะไรได้อีก rate อะไรได้อีก เซนติเมตรต่อวิก็เป็น rate ไหมเซนติเมตรต่อวิ เฮ้ย อัตรา มันคืออะไร อัตราการเคลื่อนที่ในวินาทีก็คืออัตราเร็ว ถูกไหมอัตราเร็ว อัตราการเคลื่อนที่ในวินาทีก็คืออัตราเร็วของโมเลกุลแก๊ส อะไรอีกล่ะ เยอะเลยอะก็มีประมาณนี้คร่าวๆเนาะ เฮ้ย เราลองไปลองจำสูตรอันนี้ให้ได้ ขอโทษค่ะ <laughs> ลองจำสูตรนี้ให้ได้แล้วลองไปลุยโจทย์ดูสักข้อหนึ่งทำไม่ได้ไม่เป็นไร จะพยายามทำช่วยสัก 3-4 ข้อแล้วกันหนู 2-3 ข้อก็พอเดี๋ยว เฮ้ย ฉันมีโจทย์อันเดียวเหรอ ขออนุญาตไปโหลดไฟล์เพิ่ม อ่ะ มาลูก <coughs> กว่าจะหาไฟล์เจอก็คือ ตาหลุดนะคะเพราะว่าลืมเปิดเน็ตนะ อ่ะ มาการแพร่ผ่านรูเข็มสักข้อ 2 ข้อเพื่อเป็นประเดิมนะลูกเพื่อประเดิมชีวิต ถ้าแก๊ส X ลูกแก๊ส X เขียนไว้ก่อนเลยแก๊ส X ลูกมี MW เท่ากับ 81 นะลูก เคลื่อนที่ได้ระยะทาง 30 ใน 2 วิ เฮ้ย 30 ใน 2 วิ 30 ใน 2 30 ลาย 30 เซนติเมตรใน 2 วิ มันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ rate แน่ๆเลยนะครับมันต้องเป็น rate แน่ๆเลยเนาะ30หาร2ได้ 15 ใช่ไหมลูกนะ Rate ถ้าสมมุติมวลโมเลกุลเนี่ย ของอันเนี้ยเนี่ย 25 ถามว่าจะเคลื่อนที่ได้กี่เซนใน 4 วิ เฮ้ย แก มันคือ rate 1ส่วน rate 2เท่ากับMW root MW 2ส่วน MW 1ไหม ใช่ไหม ดังนั้นแล้วเนี่ย rate 1เราให้เป็นอะไรดี 15 แล้วกัน 15 แสดงว่า e 1ส่วนมวลโมเลกุลของมันอะมันต้องอยู่ข้างล่าง แสดงว่าอันนี้ต้อง 81 ให้นี้เป็น y แล้วกัน นะ อันนี้เป็น 25 เนาะ แสดงว่าตัดตัดโบะถอดออกมาได้ 5 ส่วน 9 ลูก 15 ส่วน y เฮ้ย 15 ส่วน y ย้าย y ขึ้นไป ตบตบขึ้นมานะคะ แล้วก็จะได้ 3 ลูก 3 คูณ y เท่ากับ 27 นะ 27 อันนี้คืออัตราลูก 27 เป็น cm per sec แต่เขาต้องการ 4 วิ แสดงว่าหนูก็เอา 27 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ 7 4 28 ลงท้าย 8 ตอบข้อ 1 โอเคไหมลูก โอเคไหมได้ 108 cm โอเคเปล่าอ่ะ ต่อมาลูก ข้อใดอัตราการแพร่ช้าลงตามลำดับ เฮ้ย ถ้าแพร่ช้าแสดงว่ามวลโมเลกุลมากหรือน้อย คิดดูดูดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะ ถ้ามวลโมเลกุล ดูนะ หนูดูเอาตรงนี้ก็หนูดูแค่นี้ก็พอลูก ถ้ามวลโมเลกุล 25 หนูจะเคลื่อนที่ได้ 108 แต่หนูมวลโมเลกุล 81 หนูเคลื่อนที่ได้ 30 อ่ะหนูคูณ 2 เลยอ่ะ คูณ 2 หนูก็ได้แค่ 60 เนี่ย เห็นไหมแสดงว่ายิ่งมวลโมเลกุลมาก การแพร่ก็จะน้อย ดังนั้นมวลโมเลกุลน้อย การแพร่ก็จะมากด้วยนะ เขาบอกว่าช้าลงตามลำดับ แสดงว่ามวลโมเลกุลอันแรกต้องน้อยสุดลูก Ne Ne หนักเท่าไหร่ 20 เนาะ Ne 20 N 2 N 2 1 ตัว 14 2 ตัว 28 32 40 NO 14 บวก 30 พอดี เฮ้ย เรียงยัง ยัง เนาะ เริ่มต้นที่ Ne เนาะ Ne แล้วไปอะไร Ne ไปอะไร อะไรวะ Ne ไป N 2ลูก Ne ไป N 2ไป NO ไป NO เสร็จปุ๊บ ไป N ไป O 2ลูก พอไป O 2เสร็จปั๊บไป AR เนี่ยเรียงอย่างนี้ เนื่องจากว่าคิดง่ายๆเลย rate เนี่ย มันจะมากขึ้นถ้ามวลโมเลกุลน้อยลง โอเคไหม rate จะมากขึ้นเมื่อมวลโมเลกุลน้อยลง เราเขียนอย่างนี้ได้ลูก อันนี้เราเขียนให้เข้าใจเฉยๆนะ ไม่ได้เขียนว่าอันนี้สูตรนี้ถูกนะโอ๊ย เราเขียนให้ตัวเราเองอะเข้าใจเฉยๆ มันอาจจะไม่ได้ถูกแต่ว่าเราเขียนให้ตัวเองเข้าใจ โอเคไหม เออ มันจะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย ขอลองข้อนี้หน่อย ข้อใดแพร่ได้เร็วที่สุด แพร่เร็วที่สุดแสดงว่ามวลโมเลกุลต้องน้อยที่สุด มวลโมเลกุลน้อยสุดคือข้อ Cl 71 ใช่ไหม Cl 1 ตัว 35.5 2 ตัว 71 ลูก อันนี้ 16 บวก 18 เอ้ย 16 บวก อะไรวะ 16 บวก 12 ได้ 28 อันนี้ได้ 17 อันนี้ได้ 2 ก็ 24 แล้วเนาะ แล้วน่าจะได้คำตอบแล้ว อันนี้ 16 ลูก 16 ตอบข้อ 1 เฮ้ย ไวมากเลย ไม่ต้องหาเลยแม่ อีกสักข้อหนึ่งนะ เอาข้อเร็วๆ ข้อใดลูก ข้อใด ข้อใดมีอัตราการแพร่เป็นครึ่งหนึ่งของนีออน เฮ้ย นีออน นีออนคือ Ne ว่ะ Ne มวลโมเลกุล 20 แสดงว่า rate 1ส่วน rate 2 จะเท่ากับ root MW 2ส่วน MW 1 ลูก เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว rate เป็นครึ่งหนึ่งของอาร์กอน เดี๋ยวนะ rate ถ้าสมมุติให้เป็น rate x แล้วกัน rate x เท่ากับ1ส่วน2 rate ของ Ne แสดงว่า rate ขอโทษค่ะ แสดงว่า rate x ส่วน rate Ne จะเท่ากับ1ส่วน2แสดงว่าอีก้อนเนี้ยต้องเท่ากับ1ส่วน2ซึ่ง 2 ของเราอ่ะ 2 ต้องเป็น Ne และ 1 ของเราต้องเป็น x ลูก แสดงว่า1ส่วน2จะเท่ากับมวลโมเลกุลของอะไร Ne ไหม เท่ากับของ Ne ข้างบนเป็น Ne Ne คือยี่อะไร20ลูกหารด้วย MW ข้างล่าง MW คือ MW อ่ะ เฮ้ย มันมีวิธีอะไรบ้างที่ทำให้เร็ว 2 อะไรหารได้ 2 2 มันคืออะไร <laughs> มันคืออะไร ถอดรูทแล้วได้1ส่วน2แสดงว่าข้างล่างต้องมากกว่า4เท่า ข้างล่างมากกว่า4เท่า แสดงว่ามวลโมเลกุลต้อง 80ไหม ทำไมกูคิดอย่างนี้วะ ทำไมกูไม่ยกกำลังสอง1ส่วน4เท่ากับ20ส่วนให้เป็น x แล้วกัน แสดงว่า x เท่ากับ80โอ้ย คิดยากเวอร์ อ่ะ ฮีเลียมลูก ฮีเลียม ฮีเลียมมวลโมเลกุล2เนาะ อาร์กอน40ลูก คาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์คือ CO2 CO2 44 ซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ ซัลเฟอร์ S ไตร ฮะ SO3 เหรอ อ่ะ ตอบข้อ4ลูก <laughs> มายังไง ออกซิเจน ออกซิเจน1ตัว 16 2 3ตัวก็48 48บวก32 48บวก32ได้80พอดี ตอบข้อ4นั่นเอง มารวดเร็ว รวดเร็วเนาะ เลิศมากแม่ นะ รวดเร็วมาก ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าใครงงหรือพูดเร็วไปตรงไหน สามารถทักมาได้เลยนะ ไม่จิกกัดนะ เออ ทักมานะ ก็ขอให้โชคดีนะ ตั้งใจทบทวนเรื่อยๆ เนื่องจากว่าเรื่องแก๊สเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก ถ้าพูดเร็วเกินไปก็ slow ได้ กด slow ได้ลูกใน YouTube มันกด slow ได้นะ